โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมพาท่านผู้ชมนะมาที่สนามกอล์ฟนะครับผม Seapine หรือถ้าคนไทยเข้าใจเนี่ยคือสวนสน และตอนนี้ฮะเราอยู่กับพลตรีเฉลิมพงศ์นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
และก็ตอนนี้ฮะเราอยู่กับพันเอกประเทืองครับ สวัสดีครับ ท่านแรกนะครับเป็นรองผู้อำนวยการของสนามกอล์ฟสวนสนและทางพันเอกประเทืองเนี่ยเป็น
ผู้จัดการ
ผู้จัดการนะครับผมที่สนามกอล์ฟสวนสนประดิพัทธ์ครับ สนามกอล์ฟเนี่ยก่อตั้งปีอะไรอะครับผม
อ่าเราก่อตั้งเมื่อปีสองห้าห้าสาม
สองห้าห้าสามแล้วตอนแรกเนี่ยพื้นที่ที่นี่มันเป็นอะไรมาก่อนนะครับ
ก่อนที่จะเป็นสนามกอล์ฟเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นพื้นที่ป่าชายเล เป็นพื้นที่รกร้างมีบ่อปลาไผ่สมัยนั้นก็
อ๋อ ครับผม
ท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
โอ
ท่าน้ก็กันไว้เป็นพื้นที่ ของทางการทหารเราเพื่อใช้ประโยชน์ในเรื่องของ
ครับผม
เป็นสถานพักฟื้นก่อน
จะ จะจะจะเป็นตอนนั้นเราจะทำเป็น
อ๋อ
โรงเรียนเสนาธิการทหารบกก่อน
อ๋อครับ
หลังจากนั้นก็แปลสภาพมาว่าเออเรามาใช้ประโยชน์ในเรื่องของเป็นสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกนะครับ
อือฮึ ครับผม
หลังจากนั้นเมื่อปีห้าสามเนี่ย ท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาในยุคท่านเป็นผบทบท่านก็มีดำริที่จะ
อ๋อท่านพงษ์
จัดทำที่เนี่ยเป็นสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกแล้วก็จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกด้วย
อืม
ก็เลยว่าเออเรามีทั้งที่พักนะเดิมมีอยู่แล้วนะ
ครับ
เราก็ทำเป็นสนามกอล์ฟเพิ่มเติมขึ้นมา
อ๋อ ก็คือเริ่มต้นจากตรงนี้ แล้วตอนแรกเนี่ยเปิดให้พลเรือนหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาตีได้ไหมครับ
คือจุดมุ่งหมายเนี่ยในเรื่องของสนามกอล์ฟตรงนี้นะครับ
ครับ
เรา ต้องการให้เป็นสวัสดิการของ กำลังพลของกองทัพบกในขั้นแรกขั้นแรกนะครับ
อ๋อ ครับผม
เราจะมีทั้งโรงแรมและสนามกอล์ฟอยู่ด้วยตรงนี้นะครับ
อืม
ต่อจากนั้นเราก็ให้ บุคคลทั่วไปได้เข้ามาเล่นได้ด้วย
อ๋อ คือตอนแรกเนี่ยเป็นสวัสดิการของ ฝั่งของกองทัพ
ครับครับ
นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เฮ้ยให้พลเรือนหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาเล่นได้
ครับ ครับ
สนามกอล์ฟสวนสนประดิพัทธ์เนี่ยเป็นสนามกอล์ฟสิบแปดหลุมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นสนามกอล์ฟสิบแปดหลุมพาเจ็ดสิบสองนะครับออกแบบมาเป็นสไตล์สนามกอล์ฟ
อืม
links course ก็คือ
ครับผม
กึ่งชายทะเลที่เป็นลักษณะเหมือนกับว่า
โอ้โห
links course ยาวติดกันเป็นลักษณะของกึ่ง links course
เป็นสนามเดียวไหมที่ ติดทะเลเลย
เราไม่ถึงกับเป็นสนามเดียวที่ติดทะเลนะก็จะมีสนามของทางทหารเรือทหารอากาศเขาก็มีติดทะเลเหมือนกัน
อืม โอ้ ครับผม
หรือมีสนามสนามของพลเรือนที่ติดทะเลก็มีในพื้นที่อย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตก็มีหลายสนามนะแต่ของเรานี่คือติดชายหาดเลย
อ๋อ ติดชายหาดเลย
ติดชายหาดไม่ใช่ติดทะเลติดชายหาดเลย
โอ้โห เนี่ยเห็นเห็นมองออกไปท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห มองออกไปสุดลูกหูลูกตาก็ชายหาดหมด โอ้โห ยาวมากชายหาด เคยจัดแมตช์อะไรมาบ้างแล้วครับ
ที่ผ่านมาตั้งแต่ปีห้าสามมาเราได้จัดแมตช์แรกที่เราจัดก็คืองานกีฬามหาลัยโลก
อืม
มหาลัยทั่วโลกมาเล่นที่นี่ครับ
โอ้โห
ครับ
เป็นแมตช์แรกที่เราจัดครับแล้วก็จากนั้นเราก็มาจัด
ครับ
Q School
โอ้โห ของเอเชียนทัวร์เนี่ย
คือ qualify ของ
อ่า
เอเชียนทัวร์เรา
โอ้โห ทัวร์ใหญ่ทัวร์ใหญ่
จัดอยู่สองครั้งนะครับแล้วก็มีแมตช์ภายในประเทศแมตช์ลิโพแมตช์เพลย์
อือหือ ครับ อ๋อเคยได้ยิน
ก็มาจัดที่เรา
สนามแห่งนี้เนี่ย เรียกว่าเป็น championship course อะ คือ โอ้โห touring pro มาตีมาเล่นกันที่นี่เลย โอเค โอ้โห พูดขนาดนี้แล้ว ตอนนี้เนี่ย อยากตีแล้วอะ อยากตีมากแล้วเนี่ยว่าสนามแห่งนี้เป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตนะ วันนี้เดี๋ยวมีท่านไหนจะพาเหมือนกับเป็นไกด์พาผมไปลองสนามนี้หน่อยครับ
เดี๋ยวผมในฐานะของผู้จัดการสนามอาจจะต้องพาอาร์ตแล้วแล้วก็ไหนๆก็สนิทสนมกันด้วย
ครับ ครับ
อืม
เมื่อก่อนเคยเรียนด้วยกันอยู่บ้างนะครั่บ
ใช ต้องขอบคุณพี่เฉลิมพงษ์มากๆครับผมให้ขอขอบคุณพี่น้อยครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยว
ยินดีครับยินดีครับ
พาไปตีกอล์ฟกันด้วยกันว่าสวนสนประดิพัทธ์เนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนและ โอ้โห กรีนเนี่ยเพิ่งแข่ง
เยาวชน
ขันมาเยาวชนมา โอ้โห รับรองดี condition จะดีขนาดไหน
แล้วก็กีฬากองทัพไทยด้วย
กีฬากองทัพไทย โอ้โห คนนี้เนี่ยได้แชมป์มาหลายทีนะ อันนี้อันตรายมาก
<laughs>
คนนี้บอกไว้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันสตาร์ทที่หลุมหนึ่งนะพี่น้อย หลุมหนึ่งนี่เป็นหลุมพาอะไรเอ่ย
หลุมพาสี่ครับคือแฮนดิแคปสิบเจ็ด
โอ้โหเป็น
สบายสบาย
พูดได้ง่ายๆว่าเป็นหลุมขนมกรุบหรือหลุมง่ายของที่นี่
ใช่ครับเดี๋ยวลองดู
อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูว่าจะขนมกรุบจริงหรือเปล่า
ครับว่าขนาดง่ายเป็นยังไงนะ Royal Thai Army
Royal Thai Army Sports Center
Sport Center
สวนสนประดิพัทธ์ Seapine Golf Course บางทีสวนสนฝรั่งอ่านไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอ่านยาก
ฝรั่งอ่านงงส่วนซ่อนส่วนซ่อนอะไรไม่รู้ซีพายปุ๊บ
อ่านยาก ครับ สบายโอเคเลย understand ครับผมครับ
ซีพายฝรั่งเข้าใจซีพายนะครับผม Experience the challenge of the only seaside golf in หัวหิน
อินหัวหินครับ
โอ้โห ก็คือพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าจะติดทะเล
คือ
หัวหินเป็นหินมีหอยแต่สนามกอล์ฟอื่น
ครับ
ไปอยู่บนภูเขา
ครับ
อันนี้ติดทะเลที่เดียวในหัวหิน โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่น้อยนำผมไปตีหน่อย โอเค
ว่าหมอลองอธิบาย layout ตรงนี้ดูสิ
เดี๋ยว
หลุมหนึ่งพาสี่ค่ะคันนี้แคปสิบเจ็ดนะคะนาย
อ่า
ต้องเล็งประมาณซ้ายของบังเกอร์ขวาบ่อเล็กได้นะคะ
ซ้ายบังเกอร์ขวาบ่อเล็ก โอเค
ค่ะ
layout เป็นยังไงนะ
layout ขวามาซ้ายค่ะ
ขวามาซ้ายแต่ ถ้า aim เนี่ยก็คือเล็งซ้ายบังเกอร์
ค่ะ เล็งซ้ายบังเกอร์
อ่า
ขวาบอลเล็กค่ะ
ขวาบ่อเล็ก โอ้โห แม่งซ้ายบังเกอร์ ขวาบ่อเล็กเป็นยังไงวะเนี่ย
หรือถ้าไม่แน่ใจนะคะ
เออ
เล็งต้นไม้บริเวณข้างกรีนขวานะคะนาย
อ่า โอเค มันจะมีต้นไม้อยู่สองต้น
ค่ะ
ครับ
เล็งต้นไม้ขวานั่น
สองต้น เล็งกลางเลยค่ะนายช่องกลางเลยค่ะ
เล็งกลางเล็งเข้าเข้าโกไปเลย
ใช่ค่ะ
โอเค สี่ร้อยสามสิบเก้า ยาวใช้ได้
แต่แฮนดิแคปสิบเจ็ดเอง
สิบเจ็ด โอ้แล้วมันยากกว่านี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
พาสี่ห้าร้อยหลาเหรอ
อ่าอันนี้แฮนดิแคปเนี่ย อ่าง่ายเป็นที่สอง
ถูกต้องมีหลุมน่าจะเป็นภาษามั้งที่ง่ายกว่าใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูให้พี่น้อยตีดู
ระยะเท่าไหร่นะ
อ่าตาม step ฮะ เราเนี่ยนะก็กลัวจะ fade แต่สุดท้ายเนี่ย โอ้โห เรียกว่าเซโตเซโตของผม
รอ รอไปเล่น
ทำไว้ต้อนรับผมเลยทราย
ทรายครับเอาไว้ดักโดยเฉพาะ
อ่า ดักเรียกว่า โอ้โหจริงๆ
โดยเฉพาะเลย
มันแคบมากอ่ะ
แคบมากตอนดูบนทีออฟไปดูเหมือนกว้างใช่ไหม
เออ กว้าง โอ้โห ตีมา แคบชิบง
เข้าพื้นที่อุปสรรคเลย
อ่า เราเข้าพื้นที่อุปสรรค ตอนนี้เราอยู่ในบังเกอร์เหลือระยะประมาณร้อยหนึ่ง โอเคหลุมแรกก็ตาม
ครับ
step ครับ ออกโบกี้
เราเราต้องให้โอกาสกับเจ้าถิ่นหรือว่าเจ้าถิ่นควรจะให้โอกาสกับผู้มาเยือน
เจ้าถิ่นเนี่ยเรียกว่าขย้ำผมตลอดอยู่แล้วแหละนะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยเป็นหลุม signature เดี๋ยวให้พี่พี่เนื้อพี่น้อยนะ อธิบายหน่อยว่า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เป็นหลุมยังไงบ้าง
สิบหกเนี่ยเราจะตีมาถึงปุ๊บเราจะเห็นทะเลเลยมุมนี้เราเรียกว่า
พาไหนพี่
Seapine Corner
โอ้โห
Seapine Corner คือมุมทะเล
โอ้โห
มุมสนทะเลนะครับ
เคยได้ยินจาก Amen Corner
อ่า อ่าใช่ใช่
นี่ Seapine Corner
เราเราจะตีเข้าหาทะเลนะเป็นหลุมพาห้า
เออ เออ
นะครับแฮนดิแคปสิบหลุมนี้สามารถวางแผนเล่นได้สองอย่าง
คือ
คือหนึ่งถ้าได้ดีปุ๊บสามารถตีสอง on ได้เลย
ห้าร้อยแปดสิบหลา
นะครับแต่ต้องทวนลมค่อนข้างแรง
โอ้โห
นะครับอ่าสาม on แบบอนุรักษ์นิยม
อ่ะเอาแบบนั้นดีกว่า
ครับ อ่าอ่าอ่านะครับหลุมแรกนะครับเดี๋ยวหลุมถัดไปเดี๋ยวเราไปว่าอีกทีเอาทีละหลุมไปจะได้เห็นภาพ
อ่ะ ทีละหลุมไป
นะเข้าหาทะเล
โอเค หลุมพาห้า ห้าร้อยแปดสิบหลา แฮนดิแคปสิบ เดี๋ยวให้พี่น้อยนำเลยครับ
ครับอ่า
อ่า
โอ้โห สวยมาก
คืออันนี้ของพี่น้อยเหลือกี่หลา
เหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหลา
ร้อยห้าสิบหลาของผมเหลืออยู่ร้อยสี่สิบหลา
วันนี้ลมเบามากไม่แรง
ออกมาก
สวยงามมากครับ ครับอ้อนขวาครับขวาธง
ตีมา
เทอร์โบครับ
ระยะเบอร์ดี้
ครับ
เทอร์โบคูณสองเบอร์ดี้สองพอยสี่เมล็ด
ครับโอ้ยเสียดายตรงนี้แหละ
ดูแล้วจะโดนอีกแล้วเนี่ยอะ
โดนทะเลบีบโดนทะเลบีบลมทะเลพัดไปด้านนู้นออกไปเลยสามคันธงขวานะครับไม่อ่อนนะครับ ของผมตีมาตีมาจากจุดนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบหลาเราตีมาที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าสั้นไปห้าหลากันไว้เพราะเป็นธงหลังเดี๋ยวตกทราย เดี๋ยวเรามาดูอาร์ตชิป
เบอร์ดี้เป็นยังไง เรียบร้อย ตาม step ครับ
เพื่อให้อาร์ตรู้สึกสบายใจขึ้นผมหลุมนี้พอผมลงปุ๊บผมผมต่อยก้น อาร์ตโบกี้ครับ
นี่แหละฮะ signature หลุมแรกนะฮะฉลามได้กลิ่นคาวเลือดฮะบอกเทอร์โบบอก love zone ปุ๊บ เนี่ยตีมาปุ๊บกะอย่างดีเบอร์คงเบอร์ครึ่งตีออกมาเหลือคันธงกว่าแล้วมันจะเหลือเหรอฮะเล่นทุกวันนี้นี่ก็ลงสิครับรออะไร
ไม่เหลือครับไม่เหลือ
โดนไปแล้วฮะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่อีกหลุมหนึ่งที่เรียกว่าก่อนตีเนี่ยได้สูดอากาศบริสุทธิ์สดชื่น
ของทะเล
โอ้โหได้เห็นแบบวิวแบบคุณดูสิแบบ สามร้อยหกสิบองศาไม่ใช่สามร้อยหกสิบองศาต้องพูดว่าสองร้อยเจ็ดสิบองศาดีกว่า
ครับ
โอ้โหมันกว้างมันสุดลูกหูลูกตาแล้วมันยาวมาก เป็นวิวที่แบบเจ๋งจริงๆพี่น้อยโอเคเราพูดถึงหลุมนี้ดีกว่าหลุมนี้หลุมสิบเจ็ดแฮนดิแคปสิบแปดเป็นหลุมที่ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุดจริงเหรอ
ดูอารมณ์ก่อนดูอารมณ์ก่อนพอง่ายปุ๊บเหลียวกลับไปหมุดโปรไปยังไง
แม่งยากว่ะ
ครับประมาณเกือบร้อยเก้าสิบนะครับร้อยร้อยแปดสิบห้าโดยประมาณร้อยแปดสิบห้า
โอ้โหร้อยเก้าสิบหลา อันนี้วันนี้เราตีตามลมใช่ไหม
ครับตามลมนิดๆครับ
ร้อยแปดสิบห้าหลา นี่หลุมง่ายที่สุดนะท่านผู้ชมร้อยแปดสิบห้าหลา ปกติเนี่ยเรียกว่ามันไม่ใช่ เอ่อทีของอเมเจอร์แล้วกันร้อยแปดสิบห้าเดี๋ยวให้พี่น้อยโชว์ให้เราดู
ครับ
after birdie จะเป็นยังไงบางทีอาจจะพลาดก็ได้ วิ่งเลยไปหน่อยหนึ่งอันนี้เห็นจากนะ คือแต่ได้พัตเบอร์ดี้อ่ะ นี่ดูจริงๆอ่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยดูจาก tee off เนี่ยตีออกไปเนี่ยผมได้เปรียบนะแต่ตอนอย่างนี้เสียเปรียบอีกแล้วโอเคเดี๋ยวมาดูมา สวยเลยฮะอ้าว
สวยครับสวยของผมครับ เยี่ยมมากครับ
โอเค
เห็นไหมครับ
เหนียว
ความมีน้ำใจเนี่ยความเป็นกุศลเนี่ยที่ให้ผมคิดเมื่อกี้บารมีตรงนี้ส่งไปให้เขาได้พาครับ
ขอบคุณครับ
เสมอครับ
ผมตะเบ๊ะแบบนักศึกษาวิชาทหารเลยฮะ โอ้โห
<laughs> สุดยอดครับหลุมนี้ก็สุดยอดมากครับ
Signature Seapine Corner หลุมสุดท้าย
หลุมที่สาม
หลุมที่สาม
หลุมที่สามเนี่ยสุดท้ายเราตีขนานทะเล
โอ้โห
ทะเลจะอยู่ด้านซ้ายของเราครับเรียบ
อืม
ทะเลเลยนะขนานทะเล
โอ้โหเรียกว่ามีทุกแบบเลยตรงเข้าหาทะเลขนานทะเลตีเข้าหาทะเล
แต่ อ่า
ครบหมด
ครบหมดครับ
โอเคเดี๋ยวลองดู
ตอนนี้จะทวนลมนิดๆนะครับพี่อาร์ตทวนลมนิดๆ
เมื่อกี้สบายใจนะลูกเราอยู่กลางแฟร์เวย์เราตีไป on แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยมาดูคนที่
แช่งไหมแช่งนิดๆไหมอยู่ในลับหน้าหน้า
โอ้โหอยู่ในลับแต่ผมว่าไอ้ต้นไม้ต้นหน้าเนี่ยอายุมันจะถึงพรุ่งนี้ไหมฮะ
หญ้าหนา ใช่นั่นแหละ
ดูสิมันมาขวางทางลูกพี่ผมได้ยังไง
แต่เรารู้ใจกัน
รู้ใจกันนะ
ครับเรารู้ใจกัน
เดี๋ยวเราลองดูว่าเขาจะตียังไง ตอนนี้เขาตีมาระเบิดทรายมาก็ยังได้พัดพานะแต่ไกลโอกาสลงเนี่ยน้อยหน่อยผมเนี่ยพัดมาลูกแรกเนี่ยโอกาสลงเยอะกว่าแล้วกันใช้คำนั้นแต่ไม่รู้จะลงหรือเปล่านะเดี๋ยวให้เขาพัดก่อนถ้าเขาพัดลงเนี่ยผมก็หัวใจสลายไปแล้วเดี๋ยวให้ลองให้ดูเขาพัดดีกว่า โอ้
โอ้ สุดยอดมันได้อารมณ์มากครับโอ้สุดยอดเป็นเกมที่แบบสุดยอดมากครับพี่อาร์ตโอ้โห
โอ้โห
เป็นไงครับน้องอาร์ตผลการทดสอบสนามเมื่อกี้กับโปรเทืองนะ
โอ้โหต้องบอกอย่างนี้ ว่าก่อนอื่นนะฮะ การทดสอบสนามสภาพสนาม ดีมาก ดีแบบดีเวอร์เลยใช้คำนี้ โอ้โห championship course นะครับ
มาก
สนามแข่งขันเนี่ยที่นี่เลย กรีนตกอยู่ พัตต์วิ่ง นะครับแฟร์เวย์เนียนกริปตีออกมาเนี่ย divot หลุดเป็นแผ่นๆเลย นะครับโอ้โหรักษาสนามดีมากจริงๆ โอ้โหเรียกว่า condition ดีจริงๆอ่ะต้องพูดอย่างนี้ ถ้าจะมาตีกรีนฟรีที่สวนสนเนี่ยกรีนฟรียังไงครับ
ช่วงนี้เราเป็นช่วง low season green fee อยู่ที่
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ฮะ
ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท green fee
พันห้า
ครับแต่ถ้าเป็นหน่วยราชการเป็นทหารเป็นเยาวชนก็จะมีราคาพิเศษให้อีกต่ำกว่าพันห้าร้อย
มีตั๋วเด็ก
อีก
พันห้านะท่านผู้ชม สนามระดับนี้ หัวหิน พูดได้คำเดียวว่าถูกมาก
ครับติดติดทะเลแห่งเดียวในหัวหิน
ถูกต้องโอ้โห ถูกมากจริงๆ สนามดีมากนะท่านผู้ชมคือพันห้าเนี่ย โอ้โห ถูกจริงๆ ช่วง golf festival ที่หัวหินเนี่ย ราคาเหลือเท่าไหร่พี่
เหลือพันบาทครับ
ฮะ
ทุก เชื้อชาติทุกภาษาพันบาทหมด
ไม่ว่าจะคนไทยฝรั่งจีนญี่ปุ่นเกาหลีหนึ่งพันบาทเท่านั้น
ทั้งหมด ครับทั้งหมด ครับเพราะหลังจากนั้นพอเข้าตุลา หลังตุลาไปพฤศจิกาเนี่ยมันจะเป็น
เออ
high season ละก็จะเป็นราคาพฤศจิกาธันวามกราถึงมีนาเนี่ย
เท่าไหร่ฮะ
ก็จะ สองพันห้าร้อย green fee
เฮ้ย สองพันห้าก็ถูกอยู่ดี
ครับเป็นช่วง high season
สองพันห้าสนามระดับนี้ ปกติเนี่ยถ้าไปตีสนามระดับนี้เนี่ย ถ้าในต่างประเทศเนี่ย ติดทะเลเนี่ย ผมคิดถึง Pebble Beach นะ รอบหนึ่งตีเนี่ยเกือบ สองหมื่น บาทนะเจ็ดแปดร้อยเหรียญนะ
ครับ
สองหมื่นกว่าบาทนะ อันนี้เนี่ย โอ้โห ราคาสิบหารสิบอะ
ใช่
โอ้โห condition ดีขนาดนี้ โอ้โห ยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่เฉลิมพงษ์มากๆ และขอบคุณพี่ประเทืองมากๆ
แล้วก็กองทัพบกนะอาร์ตนิดนึง
ครับ
กองทัพบกเนี่ยโดยท่าน รองรองผู้อำนวยการเอ่ย ผู้บังคับบัญชาของกองทัพบกเนี่ยยินดีให้การสนับสนุนกีฬา golf
ครับ
อย่างเต็มที่นะครับ
อือฮึ ยังไงเอ่ย
เรื่องในเรื่องของการจัดทัวร์นาเมนต์
ครับ
ในเรื่องของการแข่งขันของหน่วยราชการต่างๆสามารถจะมาใช้บริการในราคาพิเศษได้
โอ้โห ได้ครับ โอ้โห ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดจะจัดกอล์ฟอะไรก็แล้วแต่หน่วยงานราชการฝากด้วยที่นี่ รับรองว่ามาจัดเนี่ย ดีถูกและดีมีในโลกนะครับ สี่พายยังไงขอบคุณทั้งสองท่านครับ ขอบคุณครับ
ครับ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 
สัปดาห์หน้านะ ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชิคไปทำอะไรนะ รอติดตามชมสัปดาห์หน้าใน EP ต่อไป ถ้าชอบนะฮะ ฝากกดไลค์นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook ของเราครับ ที่ Menstory ฝากแชร์ด้วยนะ และถ้าเกิดใครที่ดูทาง YouTube เนี่ย ฝากกดกระดิ่งและ Subscribe ด้วยนะฮะ ยังไง EP หน้าเนี่ยจะพาไปชมอะไร รอติดตามชมครับ